ไอเดียสุดเลิศเครื่องดูดตดนวัตกรรมใหม่เครื่องแรกของโลก การผายลมในบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถห้ามได้ ซึ่งนอกจากปัญหาเรื่องเสียงแล้วก็ยังต้องเผชิญกับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อีกด้วย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะในตอนนี้มีนวัตกรรม FartVac หรือเครื่องดูดตด โดยเครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นเครื่องดูดและเครื่องกรองตดที่จะประกอบด้วยปั๊มลมแบบสั่งงานด้วยมือ และตัวกรองคาร์บอน โดยการทำงานของเจ้าเครื่องนี้ก็ง่ายมากเลยทีเดียว เพียงแค่เราสอดสายด้านหนึ่งลงไปในกางเกงที่เราสวมอยู่ และปล่อยให้ปลายอีกด้านหนึ่งอยู่ด้านนอก และเมื่อเราผายลมก็ให้บีบปั๊มที่อยู่ตรงกลาง มันจะช่วยดูดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เข้าไปภายในเครื่องกรองกลิ่น และปล่อยลมออกมาอีกด้าน ซึ่งลมที่ออกมานั้นจะกลายเป็นลมที่ไม่มีกลิ่น หรือมีกลิ่นน้อยกว่าเดิมมาก แต่ทว่าเครื่องนี้ก็ไม่อาจทำให้เสียงผายลมนั้นหายไปได้ และถ้าหากกลิ่นที่พึงประสงค์นั้นยังไม่หมดไป ทางบริษัทก็ได้แนะนำให้ทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง พร้อมทั้งหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากนม พร้อมทั้งย้ำว่าสำหรับภายนอกเท่านั้น ห้ามใส่เข้าไปในร่างกายเด็ดขาด และถ้าหากใครสนใจนวัตกรรมสุดแหวกนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ fartvac.com โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 9.99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 317 บาทเท่านั้น